สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ อากาศดีจริงๆ ก่อนที่จะลงสวนวันนี้ให้อาหารปลาหน่อยนะครับ ปลาบ้านนี้ ใช้ข้าวนะครับเป็นอาหาร นะครับ ผมผมคุยเสียงดังไม่ได้เพราะดังเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหนีหมด <laughs> เขาเขาจะมี เขาเรียกว่า จิตใต้สำนึกของปลาเนาะเพราะว่า พอมีการให้ปลามีเสียงดังมาปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าจะต้องมีแหมาด้วย เพราะนั้นก็ต้องคุยเบาๆตอนนี้ก็กำลัง กินนะครับเป็นปลาดุกนะครับเห็นไหมครับ ปลาดุกนี้ปล่อยไว้นานแล้วนะครับปล่อยตั้งแต่ตอนเกษียณมาละ กินบ้างอะไรบ้างเนาะขายบ้าง ตอนนี้ก็เหลืออยู่เกือบห้าหกร้อยตัวนะครับ เห็นไหมครับเริ่มหนีละพอได้ยินเสียง ก็ยังมีบางตัวนะครับที่ยัง สู้อยู่นะ สู้อยู่นะครับปกติแล้ว ถ้าไม่มีเสียงเนี่ยเขาจะขึ้นมาปุ๊บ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 นะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ แป๊บเดียวลงเลยนะ แป๊บเดียวลงเลย นะมาละ เขาก็คงตามไปกินที่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ปกติปลาดุกนี้จะเป็นปลากินอาหารพวกเนื้อนะครับแต่ว่า เลี้ยงไว้นะฝึกให้เขากินกินข้าว นะเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อการค้าการจะซื้ออาหารให้เขากินตลอดนั่นคงไม่ไหว นะก็ข้าวบ้างต้ม ผักต้มอะไรบ้างให้กินนะ แล้วบ่อนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ นะข้างๆบ่อก็จะเป็น ถั่วนะครับเริ่มละเริ่มจะได้ผลละ เมื่อวานนี้ก็มี ตัดกิ่งเนี้ยที่เป็นรังนกนะครับ นะที่เป็นรังนกสวยๆเนี่ย นะเป็นรังนกที่เป็นต้น มะตูมแขกนะเมื่อวานนี้ก็ จัดการแล้วเรียบร้อยนะครับ นู้นก็จะเป็น เพกาเตี้ยนะทางนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ นะ จริงๆจะทำความสะอาดหมดนะครับแต่นี้เห็นไหมครับพริกเนี่ยสวยงามมาก นะพริกนี้ปลูก เกือบปีแล้วนะครับเนี่ยนะใช้มูลไส้เดือนล้วนๆเราจะเห็นว่าความ ความสดใสของเม็ดพริกนะ ถึงแม้ว่าเขาจะสุกแล้วแต่เขาก็ยังไม่ร่วงง่ายๆนะครับเพราะว่า ความคงทนของขั้วนะครับของของขั้ว นะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเห็นไหมครับตรงนู้นก็พริกเยอะเลย ลองอีกสักนิดที่จะมาอีกไหมตอนนี้น้ำเงียบแล้ว มีมาไหม อ่าเริ่มอิ่มแล้วเห็นไหมครับ นะรู้ดีจังเลยปลาสระนี้ นะตัวนี้ก็ยังรกอยู่นะครับนะตัวนี้ยังรกอยู่ ยังไม่ได้ทำเนาะ อันนี้ก็เป็นฝรั่ง ไร้เมล็ดว่างั้นยังไม่ได้ให้ผลเลยนะ ก็รออีกสักระยะหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ผมบุญรักษ์ คลองมิ่งครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะวันนี้ก็จะลง พื้นที่นะครับ ตัดหญ้าสักนิดหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะเตรียมที่จะปลูกกล้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ทางคลิปสั้นๆวันนี้นะครับขอบคุณครับ เออท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงไส้เดือนนะครับ หรือดูเรื่องการปลูกมะนาวปลูกกล้วยอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็สามารถเข้าไปดูที่ เฟซบุ๊ก นะครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม หรือจะสมัครเป็น เพื่อนทางไลน์นะครับ ไอ ดี ผมก็คือรัก สองแปดศูนย์สองรักนะครับรักก็คือ อาร์ เอ เค สองแปดศูนย์สอง แล้วก็ อาร์ เอ เค อาร์ เอ เค สองแปดศูนย์สอง อาร์ เอ เค นะครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดเก้า สวัสดี